พี่ลิงจ๊ะ
พี่ลิง ลิง ลิง
บักลิง บักลิง
ลิง มึงแข็งใจไว้เด้อ เดี๋ยวพวกกูเนี่ย สิหามึงกลับที่พักเอง
เดี๋ยวกูกับไอ้เพนสิต้มยาสมุนไพรให้มึงกินนะบักลิงนะ
ขอบใจมากนะ นายเพลง นางดวง ตั้งแต่วันแรก ที่ให้พวกเจ้า เลี้ยงดูเจ้าเข็ม ข้าก็มั่นใจ ว่าพวกเจ้าเป็นคนดีและมีน้ำใจ แต่คราวนี้ สมุนไพรช่วยอะไรข้าไม่ได้ ข้ารู้ตัวดี ข้าบาดเจ็บหนัก พลังของข้า ใกล้จะหมดเต็มที
พี่ลิงอย่าเพิ่งยอมแพ้สิจ๊ะ ให้พ่อเพ่งกับแม่ดวงช่วยรักษาก่อนนะ
พี่ลิง ไม่ได้ยอมแพ้เลยเจ้าเข็ม และเจ้าทุกคน ก็อย่าเพิ่งร้องไห้ อย่าเพิ่งตีพลอยตีพายไปเลย บาดเจ็บคราวนี้ ไม่ทำให้ถึงตาย แค่พลังของพี่ลิงเหลือน้อยยิ่งนัก คงควบคุมร่างมนุษย์ไว้ไม่ได้
หมายความว่า พี่ลิงต้องกลับไปอยู่ในร่างสัตว์เหมือนพี่กระรอกกับพี่หมูป่าเหรอครับ
ถูกแล้ว พี่ลิง ต้องรีบกลับไปหาองค์พระชังคุลี เพื่อให้พระองค์ประทานร่างมนุษย์ให้ พนา
ครับ
ระหว่างนี้ พี่ลิงฝากดูแลเจ้าเข็มด้วยนะ แล้วพี่ลิงจะรีบกลับมา
ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงเข็มนะครับ
ข้าขอให้คำสาบาน ว่าข้าจะดูแลปกป้องเจ้าเข็มด้วยชีวิตของข้า ส่วนเรื่องที่ผ่านมา ที่ข้าได้ทำชั่วทำเลวกับทุกคน ข้ารู้ตัวตลอดนะไอ้ลิง แต่ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้าขอโทษ ที่ข้าได้ทำร้ายเจ้า แล้วก็พูดจาไม่ดีกับเจ้า
สีข้าง มาใกล้ๆค่ะ ลิง เราหายกันแล้วนะสีข้าง เรื่องที่ผ่านมา ข้าไม่เคยโกรธเคืองเองเลยแม้แต่นิด แต่ข้าก็เชื่อว่า ทุกคนไม่ได้โกรธ เพราะฉะนั้น อย่าคิดมาก ทำหน้าที่ทหารกล้า แห่งอุรคานครต่อไป
ข้าเข้าใจแล้วไอ้ลิง
ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราจะทำสำเร็จ เพราะความสามัคคีของพวกเรา เราจะสามารถรวบรวมมณีนพรัตน์ทั้ง9ได้ แล้วก็ปลุกพลังแห่งคาถานพรัตน์ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
พี่ลิงต้องพาพี่หมูป่า กับพี่กระรอกกลับมาให้ได้นะจ๊ะ